พี่เป้าจะไปไหนครับ
ไปที่มา ซาฮาราครับ อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของประเทศไทย
ตอนนี้รถอะไรไปบ้างครับเนี่ย
จะมี Super Cub M Slash ครับคันหนึ่ง
<laughs> สลัด
แล้วก็ Super Cub CB แล้วก็อันนี้ Super Cub เครื่อง CB 300
โอ้ มีแต่ Super Cub
ซุปไก่สกัด
วันนี้เรามารับ จ่าแจ็ค77เขาได้เบอร์แล้วเว้ย มีเบอร์แล้ว77
ติดยับ
อันนี้ออกแบบสติ๊กเกอร์ได้ยังครับ รู้สึกว่าเปลือกจะแปะไม่ได้แล้วนะ
เอายังเลยคิดแบบไม่ออกสักที ตอนนี้น่าจะคิดแล้วว่า
ซื้อเปลือกใหม่ <laughs> แต่มีครับ
แต่ไม่ได้ใช้ครับสนามนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่าสวิตช์พัง สวิตช์แต่พังครับ ไฟตัดพัง
เสียบค้างไว้เลยตั้งแต่ออกตัว
อุ้ย ไม่ได้สวิตช์มันเป็นแตะติดครับ ลิ้นเดิม
ฝาเครื่องแต้ง
แย่ บันไดหินจัดให้ modify by นางยอง
ซ้ายมันมีเยอะ
ถ้าข้างหน้ามันไม่ลงแล้วมันไม่ใช่มันต้อง
วันนี้นักแข่งเราจะเดินทางไปไหนครับ
พี่ไม้
บัญชาครับอ๋อไม่ใช่
เอ้า <laughs> เฮ้ยจะขับอีกแล้วเหรอโอ้โหยังตอนนี้เราอยู่ แยกเนินโมกแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่แดนอีสานทะเลทราย
ทะเลทราย ที่ทุกคนต้องมา
ใช่
ถ้าขี่วิบากต้องมาครับ
ต้องมาครับอันนี้เป็นปีแรกอันนี้เป็นปีแรกของผมครับผม
งานประจำปี
โอ้ยรู้เรื่องพี่ต้องไล่เติมใหม่นะพี่
รู้เรื่อง เดี๋ยว
14:30
ไม่รู้ว่าแต่ว่า1 นาทีผมมีค่ามากครับ
อุ้ย
จะกินกันเองแล้วงานนี้ <laughs> วันนี้เราจะจอดเยี่ยวกันกี่รอบครับ มีด่านวะ
เฮ้ย
ทับลาน
ทับลานนะ บางเขียวเยี่ยวทุกทีมีไฟผักลงใช้ล่าสุดไม่โดนเยี่ยวเนี่ยแม่งแปลกประหลาดมาก
เออ
นี่แชมป์ WR แชมป์300
แต่ไป เดี๋ยวรู้เรื่อง
แวะกินข้าวครับ อันนี้เราไป อะไรนะพี่ไม้ตอนนี้แวะยโสครับ ลาบยโส 100%
อร่อย
อันนี้แวะหลายรอบแล้ว
เดี๋ยว
อร่อยครับ ทางลงทางพิกัดอะไรนะเป้าลงจากอะไร
ลงจากเขา
เขาอะไรวังน้ำเขียวอะ ลงจากเลยด่านวังน้ำเขียวมาหน่อยนึงครับ <laughs> รู้เรื่อง โอเคกินข้าวกันครับผม
ยอด
มีกระจกข้างบนด้วยวางโคตรเท่ เด็กปั๊มใหม่ครับมาฝึกงานใช่ไหมหนู เนาะ เนาะมาฝึกงานนะ
ฮะ ลองครับลองเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนจากคนขับสิบล้อเป็นพนักงาน
มีเขย่าด้วย
ใช่
ของเขาพัง นี่วันนี้เราก็ถึงงานแล้วครับชิมไปแล้วเป็นไง
ก็
หมู
นี่เลยฮะ
เออ อะไรพี่อันนี้กินอะไรอ่ะ
อันนี้หมูกรอบหมูกรอบ
หมูกรอบจาก
ชื่อร้านอะไรนะ โอ้โหหมูกรอบโอ้โหหมูกรอบของแท้
ของแท้ไง ของแท้ป่ะ แท้ไม่แท้ไม่รู้ว่าโดดตัวเยี่ยวมาแล้ว
ใช่
<laughs>
โดนกดมาแล้วเรียบร้อย
เห็นแล้ว แม่งบอกชิดขวาเลย
ชิดขวาเลยไง
งงเลย
เออ
ตอนแรกเปิดกระจก
เออ
บอกว่าตอนแรกเรียกไอ้แค่คลิปแล้วว่าผมพี่สี่คนเลยแล้วกัน
เออ
หมูกรอบครับ
จริงๆก็สี่คนวะ
น่ากินน่ากิน
จริงแล้ว
ตอนนี้อายุน้อยร้อยอาชีพนะครับผม
เปลี่ยนอาชีพทุกอาทิตย์
<laughs>
ไม่ใช่หรอกว่าง
ไม่มีอะไรทำครับทำหมูกรอบขาย
ทางแฟบ
ทำหมูกรอบแจกครับ
ใช่ใช่ลงทานครับลงทานไม่มีลงทานที่พิมายนะ
<laughs> ขายครับเท่าไหร่ขายยังไงครับเนี่ย
ขายเท่าไหร่อ๋อเอาตังค์มาเอาของไปครับ ถ้าไม่ได้ตังค์ก็ของไม่ได้ไป
อ๋อ เอา20เอาหมดเลยแล้ว
ได้ นะเดี๋ยวแถมเนื้อไม่ให้
จ้างแฟบก็ยังกินครับเขาวางยาไว้พรุ่งนี้ นี่น้ำจิ้มสีดำ เป็นซีอิ๊วนะ อืม อร่อยอร่อย น้ำจิ้มก็อร่อย อันนี้ซีฟู้ดใช่ไหมอันนี้ อืม สูตรดีสูตรดี เน้นหนังครับ
อีกอันนึง
อืม หนังกรอบ น้ำจิ้มนี่อร่อย
เหมือนกินกระเบื้องอ่ะ
ขายของก็เป็นเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ
อืม
<laughs>
ไม่ง่ายนะเนี่ยบอกเลย
นี่ตอนนี้ ก่อนนอนนะครับ หิวครับ เราไปที่เต็นท์ดีบ้านโป่งนะครับ
ไปขโมย
เราไม่ได้ไปขโมยไปขอ
เนี่ย
อ๋อได้อาหารมาแล้วครับ มาม่าครับผม วันนี้ กับข้าวมันไก่ขอบคุณครับ เต็นท์พี่ดีบ้านโป่งด้วยนะครับ เป็นให้ทุกอย่างแล้ว <laughs> หมูกรอบก็ยังอยู่นะ หมูกรอบลงทาน
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เลี่ยนนะ
ไม่แน่แต่ถ้าอย่างนี้ได้
กรอบ
ได้อยู่ได้อยู่
กินอย่างนี้ได้
โอเคครับผม วันนี้ก็ happy ending แล้วพรุ่งนี้เราตื่นเช้ามาแข่งรถกันนะ โอเค โอ้โห 4 ทุ่มแล้วนะครับ วันนี้นอนแล้ว ปิดหลังคาเต็นท์หน่อย นอนแล้วครับผม
ตอนนี้ ตี 5:58 ดนตรีในงานก็เริ่มขึ้นแล้ว
นาฬิกาปลุก
ปลุกแต่เช้าครับ พี่น้อง ต้องตื่นแล้วครับ ดีเมื่อคืนนอนไว ถ้านอนดึกนะ รู้เรื่องเครื่องไฟปลุกแต่เช้าเลย
กินนอนไว้เป็นไงกินนอนไว้
นี่นักแข่งผมออกวอร์มแล้ว <laughs> แต่เช้า
ตื่นแต่ตี 3
แน่นอนจริงนะ ของแท้
เราอาบน้ำนะครับผม เรานอนอยู่ข้างหน้าเรามาอาบน้ำข้างหลัง ตอนนี้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ แข่งจบแล้ว รับถ้วยกันที่เรียบร้อย
สนานกันไป
ที่หนึ่งซุปเปอร์คัพเหมือนเดิม วันนี้พี่แจ็คจัดมาหลายถ้วยครับวันนี้แน่นอนครับ
ลูกฟุกลูกฟุก
แจ็ค77
นักกล้วย
ชื่อนี้
<laughs> นักกล้วยนึกอยู่พักหนึ่งนะ
ต้องมาครับ พี่แจ็คกำนันเอโดโร พี่เป้า
ครับ
วันนี้พี่เป้าหลุดฟอร์มนิดหน่อยครับ
มีปัญหานิดนึงครับผม
ติดปัญหานิดนึง
เดี๋ยวนะ
รถดองไปแล้วครับ
ถ้าเปิดมาวาวแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวติดต่อเจี๊ยบยานยนต์ด้วยครับ พรุ่งนี้เอาไปจอดด้วย
เผลอๆจะไปยันลงแบงค์แม่โจ้เลยเหรอดูทรงแล้วเนี่ย เบิกอะไรข้ามคืน จากเชียงใหม่
เราเดินทางกลับบ้านกันครับผมวันนี้ จวด